ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังท่านที่สนใจที่จะซื้อเกลือนะครับ ก็ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วครับ ก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ เพราะว่าคลิป นี้คุณฟุ้งขายเกลือ นาดินทำจากนาดิน แล้วเป็นเกลือคัดเป็นเกลือกลางขาวแล้วก็เกลือขาวขาวแบบนาดินนะครับ ดูสีเกลือนะครับ นี่ขึ้นจากนานี้เลยครับเพราะเกลือเราจะเป็นนาดินนะครับ ทำจากน้ำทะเล อันนี้ก็เพิ่งเอาขึ้นมา ซึ่งก็นี่เลยนี่ครับอันนี้เลย แล้วก็กำลังจะขนไปให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็สั่งกันที่ปทุมธานี นะครับ แล้วก็นี่ก็กำลังที่จะกลิ้งแล้วก็จะวาง นี่ เกลือธรรมชาตินะครับ แน่นอน นี่เลยก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่สนใจเกลือแล้วก็ จะสั่งเกลือก็ ยินดีนะครับ สั่งที่ผมได้เลย ฝาทุกลูก เวลาเราใส่ฝาทุกลูก ก็นี่เลยครับ ก็เอาเกลือดำ มาส่งนะครับ ที่ บ่อปลาแถวปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นปลาหมอชุมพร นะครับ ตรงนี้เลย ยอดนะครับ นี่ตะข่ายกันนกลงด้วย ถือว่าป้องกันอย่างดีนะครับ เป็นบ่อที่มาตรฐานก็ทำหลายบ่อนะครับเป็น10บ่อเลย ผมก็มาส่ง อยู่ประจำนะครับ ใช้เกลือดำ ก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่ใช้บริการ ผมนะครับมั่นใจได้นะครับ ราคาก็ ทำเองนะครับ ไม่แพง
สามแถว
งอรองไม่ปูนได้ไง
สาม
ได้เลี้ยงไม่ เลี้ยงสูงได้เลี้ยงหนักอยู่ ทับไปทับมา ได้
ยังเป็น
ดักเทปอยู่แล้ว เลี้ยง บ่อปลาเยอะ